สวัสดีครับ โอ้
โอ้ยกอดเมียกูเฉยเลย
เด้ อ
ย
มายังไงเนี่ย
เป็นยังไงก็มีแต่ผู้ดูดีแท้
โทรตังค์ให้น้องสองร้อยดิ
โจ้ไปทำงานนี้
ดูดีขึ้นเยอะเด้
ตังค์ให้น้องไปซื้ออะไรกินสองร้อยดิ
ดูดีขึ้นเยอะแต่ละคนเด้
รายได้ไม่ค่อยมีเออหล่อขึ้นมาเออ ออกมาแล้วดูดี ไอ้โจ้มาสวัสดีครับพี่วัน
ใส่เงินสองร้อยก่อน
นึกว่าเสียงไฟออกลูกกูพี่วัน
ไม่มี
มี
มีแต่แบงค์พัน
แบงค์ห้าร้อยมีไหมนี่ไงนั่นน่ะร้อยกว่าบาทอะเดี๋ยว
ไม่มี เอาให้ร้อยกว่าบาท
เออหมดแล้วเหลือแต่แบงค์พันกูจะซื้อน้ำให้ยายกิน
มีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นละ
ไอ้โจ้มึงมาได้ไง มึงดูไลฟ์อยู่หรือว่ามาเฉยๆฮะ
จ้ะ อ่ะน้องโจ้กินข้าว
มาเฉยๆหรือไง
หืม
มามาเฉยๆหรือว่ายังไง
มาลิ้นนี่แหละ
มาเที่ยวเฉยๆ
เออ
เอาแล้วตกใจไหมเจอกูอะ
ไม่ตกใจ
ไม่ตกใจไอ้โจ้มานึกว่าเองดูไลฟ์ข้าอยู่เองมาตามไลฟ์ข้า
แล้วรู้ได้ไงอ่ะเอาโจ้
อ่าดูตลอดไม่รู้ได้ไง
เงี้ยนี่
อะไรนะ
ดู
ดูตลอด
อ่ะกินน้ำเปล่าหน่อยกินอันนี้มึงอะนี่น้ำพญานาค
ตลอด ตาบ่เอาหลายเด้อเอาพออิ่ม
เย็น
เอาไป
สวัสดีมาริโอสวัสดีครับ โจมาเฉยเลยเออดีไว้
อย่าเอาหลายเด้อ มันสิ มันกลัวสิฮอด มันบ่ได้อุ่นน้ำทางแหม
อืม อืมสบายดีบอกมึงอะ
สวัสดีเยอะ
ไหลคนดูเยอะไหม
คนนั่งมาดูอยู่แต่เป็นซ่องใหม่
ช่องใหม่แล้วช่องเก่ามันปิดไปเลยเอาเปิดไม่ได้เลยหรือยังไง
ปิดเลยปิดทาวร
ปิดถาวรทำไมปิดถาวรวะ
หึ
เปิดไม่ได้ แก้ไม่ได้
แก้ไม่ทัน
แก้ไม่ทัน
อืม
โอ้โหอันนี้อาจารย์ผมนะเนี่ยไอ้โจ้เนี่ยเปิดสร้างรายได้ให้ผมนะไอ้โจ้อะไปนอนเวียงโขงอะเอ้ามันถ้าแก้ไม่ทันมันปิดช่องเราถาวรเลยเหรอ
ปิดทาวรเลย
ใครมาทำโจ้ได้วะเลวจริง
เกิดรายงานมั้ง
อ๋อช่องที่มึงไลฟ์อยู่นี่คือช่องใหม่ที่มึงสร้างมาเอง
ใช่
โอ้โหรายได้ก็ไม่มีเลยดิไม่ได้สักบาทเลยมั้งในตอนเนี้ย
ได้แล้ว
ได้กี่บาท
หึ
ไปไหว้ปู่ปาริจิตด้วยนะกอไผ่พี่วันว่า จะไปยังไงล่ะพี่มันเขตบ้านเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปหรอกไอ้นั่นอยู่
หมามันปิด เนี่ยน่าน่าเครียดไหมพี่หลงพี่หลงพิธีกูนึกว่ามึงอะเปิดช่องใหม่ แล้วช่องเก่ามึงก็ยังใช้ได้อยู่
สอบกับโดนปิด
ปิดไปเลยเหรอถาวรเลยเหรอเอาแล้วปู่ทำไมเขาแก้ได้วะ
ถูกเขาแก้ทันไหม
แก้ทันโอ้
อันนี้ออกมา
เร็วจริง
ครับออกมาบ้างก่อน
ใครปิดกูแช่งคนนั้นนะแม่งให้ชิบหายทั้งโคตร
โดนโดนรายงานมะโดนโดนรายงานมะ
เออโดยงานไม่ต้องมาเอ่ยชื่อเขา
อืม
ไม่รู้ละใครปิดแล้วกูแช่งให้มันชิบหายทั้งโคตรเร็วจริงนะเปิดช่องใหม่ได้ก็โอเคละดี
ดีแล้ว
ทำด้วยตัวเราดีแล้ว
ใช่ไหม
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
ดีแล้วออกมากัน
ช่องเก่ามันอาศัยบารมีเขาช่องใหม่นี่คือเขารักเราจริงๆ
ใส่ไง
เออ ข้าว
อืม
อยู่ได้ยอดประแดกนี่
เหนียว
อันนี้ในนี่
แหละเด้อ
ของกูขึ้นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำพริกอะไรอ่ะอ่าน
น้ำพริกมะขามอ่อน
สวัสดีแม่สิริพร
เออ
นี่แนวอยู่ได้ กินอย่างนี้
ปู่ก็แก้ไม่ได้เหรอเอาไม่รู้
โอ้ยน้ำลายแตก
แต่ปู่เขามีหลายช่องไงไอ้โจ้เขาไม่เท่าไหร่เอาปู่ก็โดนปิดถาวรไปเหมือนกันนะ
เป็นไง
ยังเยอะอยู่นะเนี่ย
แต่ปู่เขามีหลายช่อง
หลากหลายเลย
โอ้เขามีหลายช่อง
FC บอกว่าโดนปิดถาวรไปก็มีปู่อะ
เป็นไง
เออ
ตัวเราก็มีดนตรีถาวร
แม่สุวรรณ
ถาวรก็มี
เอากินไปสองคน
ปู่เปิดใหม่ทุกช่องเลยอ่ะ
อยากกินไหม
เอาจริงเหรอพี่บัว
เหลือกินก็ไม่เป็นไรนะ ดีกว่ามันไม่อิ่ม
ฟูมูลสวัสดีครับ
บ่แม่นสิกิน
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเลวใครไม่เลวอ่ะ ของกูขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเยี่ยวมาหน้าบ้านแม่งเลยเนี่ยพี่สุริยาสวัสดีครับ
ซิมก่อนนะ
ทำได้ยังไง
ซิม
เอาสมองส่วนไหนคิด
อ้าวกินอยู่บ่มีนึ่งดอกกระเจียวอยู่นะ
บ่
กินเลยเหรอจ๊ะยายจ๋า
ซิมดิ
กินเจียวบองเดี๋ยวก็ดังหรอกมึง
อืมแซ่บ
กินที่กินที่กกอกด้วยดังเอาไข่เจียวไหมครับ
อืมไข่เจียวไข่ดาวดิ
ไข่ดาวสวัสดีโจ้พี่วันสวัสดีโจ้สวัสดีพี่วัน
เออกินน้ำทางนะ
สวัสดีครับพี่วาน
หน่อย เออใจร้ายมากๆ
กินน้ำทางนะ
เนี่ยผมเริ่มอารมณ์เสียแล้วเนี่ย
น่าอร่อยอ่ะ
ผมไม่ค่อยพูดแล้วนะผมของผมขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปขี้หน้าบ้านแม่งเลย
อืม ดอกกระเจียว
ก็หามาให้กินดีๆมันว่าไม่อยาก
ดอกกระเจียวบอก กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
ปิดแล้ว
กินแล้ว
กูคิดว่ามึง
ปิดแล้ว
ว่าอร่อยเด้อ
โดนปิดแล้วแบบ แก้ได้แล้วมึงเปิดช่องใหม่แล้วมึงมีสองช่อง
เปิดไมค์เลย
อืม
ข้าวเขาบอกกัปตันเขาบอกให้เปิดไมค์เลยกัปตันว่าข้าว
เปิด เปิดยังอ่ะโจ๊ะ
มาแล้วอารมณ์กูมาแล้วเนี่ย
เปิด
เปิด
ไม่เคย
ยัง
นานแล้วเปิดตอนเปิดโดนปิดอยู่นู่นไง
เห็นน้องโจ้ต้องนานเลย ก็ช่องมันโดนปิดอะพี่โม
เดี๋ยวจะปลาดูนู่นไง
ช่องหลักมันน่าโดนปิดแล้วก็ปิดไปเลย สร้างรายได้ไม่ได้ปิดไปเลย
อ๋อ
มันมันมันเป็นเรื่องมันเขามันจะก้อนละพิษเนี่ยไอ้
อืม ดูยาเส้น
โจไม่ต้องไม่ต้องจูบยาแล้วเขาถ่ายอันนั้นอยู่
โดน
ไม่เป็นไรอ่ะหลบกล้องหลบแล้วมึงมานั่งหลังกูนี่
อ๋อนี่กล้องค่อย
โดนโดนได้
มานั่งหลังกูนี่ย้ายกล้องหลบแล้วมึงเครียดปล่อยมัน
ไปชูบข้างนอก
ดูดไปเถอะยาไม่เป็นไรแล้ว
โดนโดนไปงาน
กองมันนี่นะมันกองมัน
เออ ยาเส้นดูดไปเถอะไม่เป็นไรแล้ว
มันเก่านั่นแหละ
กูดูดเลย
โอ้ยแซ่บ
เครียดเครียดเครียด
มันมีควันไหม
ยิ้ม เครียดแต่ยิ้มพี่หวัน ขอยาเส้นดูดเลยอ่ะร้องเพลงกับมาดามลองเฮียมาริโอสวัสดีครับ
ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าเฮียเดมมีเงินป่ะวะ
มี
โอนเงินมาให้แม่ไปซื้อทองสามสิบล้าน
ทองปลอมมีห้าบาท เดี๋ยวส่งมาให้เพิ่งซื้อไว้เมื่อวาน
เอามาทำไมของผม
เหมือนจริงเปียบเลย
จริงว่า โอ้โห
แต่เราอย่าเอาไปให้ใครนะ
ไม่ไม่ใช่แล้วเขาจะปาดคอแม่ทิ้ง
เราใส่อะเขาไม่รู้หรอกเพราะใส่ทองปลอมมันไม่ผิดไม่ไม่ผิดนะพ่อว่าไหม
เอาอิ่มแล้ว บะคุณธาดากินแค่นั้นแหละ
พ่อ
ชิมดู
ซิม
พ่อ
ซิมก่อน
ไอ้
พ่อว่าใส่ทองปลอมผิดไหม
เดี๋ยว
ว่ามันอะมันอร่อยหรือเปล่า
อ่าไม่ถามพี่พ่อถา
แซ่บ
อ่ะ
เราใส่ทองปลอมเนี่ยผิดไหม
เขาไม่อยากพูด
ไม่ผิด แต่เราอย่าเอาไปให้ใคร
เขาพูดเรื่องอื่นไปเขาไม่อยากพูดด้วย
คนที่ผิดจ้องช่องโจ้เดี๋ยวอ่านอ่านที่วัน
แสดงว่าขัดคอกันอยู่ตลอดอย่างนี้เลย
คนที่ขัดตลอด
ขัดคอยังไงก็
เนี่ย
ไม่อยาก
ไม่สู้เมียดอก
คนที่ปิดช่องโจ้ได้คือเลวแบบไม่มีคำบรรยาย
ใครจะไปดังกว่าเมียได้วะ
ต้องได้รับกรรมแบบเนี้ยผมอารมณ์ผมขึ้นแล้วเนี่ยพี่วัน เดี๋ยวขออ่านเม้นต์พี่วันหน่อยนะครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะฮะคนที่ปิดช่องโจ้ ได้คือเลวแบบไม่มีคำบรรยาย จะต้องได้รับกรรมแบบสะสม
โจ้เขาเป็นเด็กพิเศษเขาก็ยังทำได้บ่
ที่สุดขอสาบแช่ง สาธุทุกอย่างจะเป็นดั่งคำพี่วันพี่วันปากศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย
บ่เฮียเด้ เฮเด้
ฮะ
โจ้เป็นเด็กพิเศษเขายังกล้าทำใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่วันพี่วันเขาพี่วันที่โยงเหิงนะพี่แม่เขาปากศักดิ์สิทธิ์ลูกศิษย์ผมอะพันเพชร
ว่างๆเชิญว่างๆเชิญอ่าพี่วันเข้าช่องยายในอยเด้อมาหาแหน่
ใจร้ายมาก เป็นคนแรกที่โดนพี่สาบแช่งสาธุ เนี่ยผมยังแหมจะร้องไห้
โอ้เฮียเดไม่รู้อะไร ตอนเฮียเดบุกไปเพชรบุรีแม่นอนร้องไห้ถามตาถาเลยมันจะไปทำอะไรวะ
เออ
ยายว่า
อย่าว่าแต่แม่เลยหนูยังไม่รู้เลย
ผมไปทำอะไรบางอย่าง อธิบายไม่ได้
ว่าผ้าพัดผ้าลูกไปเนาะ
พาลูกไป
พาลูกไปบอกว่าจะไปหัวหิน
โอ้อ่านว่าผ้าไปไปสร้างเหรอ
หนูยังไม่รู้เรื่อง
ผมไปทำอะไรบางอย่าง
เออมันไปเพราะอะไรยาย
เลยแม่
พาเด็กไปทำไม
ยายนั้นด่านะ
นิสัยไม่ดีเลย
มันหายแล้วมันเถอะ
ไม่ยายนั้นไม่เป็นห่วงเฮียเดชหรอกเป็นห่วงอะไรลูกอ่ะ ยายนอนไม่หลับเลยถามตาทาดิ
ไร้เสียสละใครชนะไม่เกิดแม่
จริง ๆ คุณธาดาเรื่องจริงนะ
ไม่มีใคร
FC
ยาย
รู้
เขาก็ FC เขาก็
ร้องไห้นะ
รู้แค่พี่วัน
ไปก็ไปเก็บตัวเอง
ไม่รู้นะ
ไม่หรอกมันมีหลาย
แล้วแล้วทำไม
โจ้เป็นคนจิตบริสุทธิ์ถูกต้อง
อย่างแหละ
หืมคอยระยันค่ะทำเด็กน้อยนะ
ไปยัง
เดี๋ยวไปแป๊บนึงเดี๋ยวไปละดูยาเส้นนี้หมดก่อน นั่นแหละพี่วันตามนั้น
ยายนะคิด โอ้โห คิดมากเลย
บ่อยากเว่าถึงหนูไม่อยากระลึกถึงตรงนั้นเลยหนู
อืม
หนูอยากลืมอ่ะไหม
คุยเรื่องไอ้โจ้ดิโอ
ไม่ลืมแม่ยังไม่ลืมเลย
พี่วันก็คุยเรื่องไอ้โจ้อยู่นี่
แม่ไม่จะลืมเลยไม่เคยลืมจริง
โจ้เขาเป็นจิตบริสุทธิ์บาปกับบาปเยอะนะนะเนาะพี่วันเนาะ
ๆ ขนาดเราไปลำอยู่
ทำกับคนจิตบริสุทธิ์
ที่แกงกระเบาครูธาดาเป็นลมนะยายยังไม่ลืมตีตาอยู่นะ
ปูพูนบอกว่าใจร้ายมาก นะครับ เดี๋ยวยายก็เอาไปจำนำกับแม่ชีอีก จริงใส่ทองปลอมไม่ผิดนะ ผมใส่ประจำนะครับนะแต่ว่าผมจะไม่โกหกไงอันเนี้ยผมเขาถามว่าเอ้ยทองกี่บาทบอกทองห้าบาทครับ จริงหรือปลอม
โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ถ้าเขาถามจริงหรือปลอมผมจะบอกปลอม อันไหนเส้นไหนจริงผมบอกจริงเส้นไหนปลอมผมบอกปลอม.